มาแล้วจ้า โอ้ เปลี่ยนรูปร่างแหละเปลี่ยน แล้วค่ะ <laughs> เปลี่ยนเป็นเครื่องแต่งกายแล้ว เอามาค่ะ วันนี้ก็ขอ อีกสักคลิปนะคะ วันนี้มาเช้าในสาวนุก็ไป อะไร ไปมาทักทายแล้วนะคะ เอามา ลงรถ <laughs> พอดีแกทำรถค่ะ สาวนุก็ยังไม่มีคลิปอะไรนะ ก็เลยมาทักทายนะคะ เอาแบบนี้แหละเนาะ โอ้ยเสียงดังแท้เพลง ดูอุปกรณ์แกพี่น้อง ดู เพลงเสียงดังก็ขอโทษขออภัยนะคะ แกจีฟังเป็นเซตๆเลยเนาะ พี่น้องดู สาวนุจะไปช้าๆเด้อ หายไม่ได้นะคะ ถ้าหายนี่เรื่องใหญ่นะคะ
Vi har väntat, vi har längtat och
ดูอุปกรณ์แกนะคะ
stunden kommen.
เนี่ย อาชีพแกเด้อ
Den första svensken någonsin ska få leda humorprogrammet Saturday Night Live.
นะคะ
Alexander Skarsgård heter han som fått uppdraget.
อาชีพแกนะคะ อันนี้รถนี่
Men är han rolig?
อันนี้รถนี่ ก็เป็นรถของแกนะ
Här för att tala mer om det har jag populärkulturreportern Michelle Hallström och komikern och manusförfattare Robin Berglund.
เขายกให้ฟรีเด้อพี่ น้องรถคันนี้นะคะ
Jag tänker att vi behöver kika lite närmare på Alexanders karriär för att svara på den frågan.
นี่ ทำไมเขาถึงยกให้ฟรี
Michelle, vi vet vart han kommer ifrån, Stellans pung.
ก็เพราะ ว่า แก ไปซ่อมรถเรารถค่ารถ
Men berätta om hans värv. Vad har han för roller på CV:t egentligen?
คันนั้น มันแพง เขาก็เลยยกรถเขาเนี่ยให้พอดีเขามีหลาย คัน
Ja, han slog igenom i Sverige ändå ganska snabbt runt millennieskiftet.
แต่ว่า เราต้องมาซ่อมเองนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องดู
Inte så konstigt kanske i och med att hans namn redan
ทำเองหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง
var ett namn här.
แต่นุก็เรียกไม่เป็นเล็กนะนี่มาดู
Men sen hans största, eller då han etablerade sig i Hollywood var
ก็ประมาณนี้ค่ะ โอ้โหอุปกรณ์แกเยอะแยะมากมาย
i serien True Blood. En vampyr fantasydrama som han var med i i flera säsonger.
ดู
Just det, med ett väldigt blått filter,
ช่างเนาะค่ะเนาะช่างจะเอาความสวยความงามคงจะ
Ja, exakt.
ไม่มีอะ ค่ะเนาะ
Och det var också lite så dark drama, roller som han hade under en längre period och förknippades med.
ประมาณนี้ เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเลย อะไรต่ออะไร รู้สาวนู้นก็
Till exempel hans lite obehagliga karaktär i Big Little Lies.
เรียกไม่เป็นหรอกเด้อ
Eller såklart när han blev superhunkig och spelade Tarzan.
<laughs> โอเคประมาณนี้เลยค่ะ โอ้เยอะแยะไปหมด
Just det, gud, det hade jag
Ja, det var ju, då var ju superhjältekaraktärer i Hollywood.
<laughs> เนาะ โอ้ปวดขา โอ้หนาวมากเลยพี่น้องจ๋า โอ้ถังขยะหล่น มาจ้าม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 า อู้หนาวมากเลยวันนี้ลมแรงนะคะ โอ้ เนี่ยแดดอะไรก็ไม่มีละ10 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย10 โมงก็เป็นอย่างเงี้ยหนาวมากนะ จากคนดำๆเนี่ยกลายเป็นคนขาวอะ <laughs> สาวเป็นหัว <laughs> โปใส่เสื้อแต่แขนยาวไง <laughs> แต่ก่อนอยู่บ้านเมืองไทยนะ ดำดำแบบ ประมาณเนี่ย พอมาอยู่เมืองนอกพี่น้องยาอะไรก็ไม่ได้กินนะ คืออัตโนมัติ <laughs> หน้าหนาวนี่ ถุงมือถุงเท้าอยู่ในบ้านก็ใส่ถุงเท้านะคะ ไปค่ะ มาทักทายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ รับชมที่ตามสาวเรนูด้วยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่